เรามาดูตารางการแข่งขันวันเสาร์ที่ 13 พฤษภาคม 2566 กันดีกว่าค่ะ เป็นรอบรองชนะเลิศ และรอบจัดอันดับ 5-8 พูดเลยนะคะว่านัดนี้ห้ามพลาดจริงๆ การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงซีเกมส์ 2023 นะคะ มีทั้งหมด 8 ทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันในปีนี้ แบ่งเป็น 2 กลุ่มค่ะ กลุ่ม A และกลุ่ม B กลุ่ม A ประกอบไปด้วยไทย อินโดนีเซีย มาเลเซีย และพม่านะคะ กลุ่ม B ประกอบไปด้วยเวียดนาม ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ และกัมพูชา ในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงซีเกมครั้งนี้เอา 2 อันดับแรกของแต่ละกลุ่มเข้ารอบตัดเชือก หรือที่เราเรียกกันว่ารอบน็อกเอาท์นั่นเอง 2 อันดับแรกของกลุ่ม A ในการแข่งขัน 3 นัดที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่ 9 พฤษภาคม วันที่ 10 พฤษภาคม และวันที่ 11 พฤษภาคมที่แฟนๆวอลเลย์บอลได้ดูนะคะ กลุ่ม A 2 อันดับแรกที่เข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศนั่นก็คือทีมอันดับที่ 1 ไทยค่ะ อันดับที่ 2 อินโดนีเซีย ส่วนกลุ่ม B อันดับแรกที่เข้าคือเวียดนาม อันดับที่ 2 ฟิลิปปินส์นะคะ ส่วนมาเลเซีย พม่า สิงคโปร์ และกัมพูชาไปจัดอันดับ 5-8 ต่อไปค่ะ วันนี้จะมีการแข่งขันรอบจัดอันดับ 5-8 ด้วยนะคะสำหรับทีมที่ไม่ได้เข้ารอบรองชนะเลิศ และจะมีการแข่งขันรอบรองชนะเลิศในช่วงเย็นด้วย รอบจัดอันดับ 5-8 วันนี้เราจะได้ดูมาเลเซียพบกับกัมพูชานะคะ ตอน 12 นาฬิกาหรือว่าตอนเที่ยงตรง และสิงคโปร์พบกับพม่า เวลา 14 นาฬิกา 30 นาทีหรือว่าบ่าย 2 โมงครึ่ง หลังจากนั้นค่ะ พลาดไม่ได้ รอบรองชนะเลิศนะคะ ก็คือน็อกเอาท์เลยนะ ก็คือแข่งกันนัดเดียวนะคะ ใครชนะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศทันที รอบรองชนะเลิศวันนี้นะคะ ประเทศไทยจะพบกับประเทศฟิลิปปินส์นะคะ คือทีมอันดับ 1 ของกลุ่ม A จะมาไขว้อันดับ 2 ของกลุ่ม B นะคะ ดังนั้นไทยอันดับ 1 ของกลุ่ม A ไขว้อันดับ 2 ของกลุ่ม B นั่นก็คือฟิลิปปินส์ วันนี้เราจะได้ดูไทยพบฟิลิปปินส์เวลา 17 นาฬิกาหรือว่า 5 โมงเย็นค่ะ หลังจากนั้นเมื่อดูไทยพบฟิลิปปินส์เสร็จแล้วนะคะ เวียดนามอันดับ 1 ของกลุ่ม B จะมาพบอันดับ 2 ของกลุ่ม A นั่นคืออินโดนีเซีย เวียดนามจะพบกับอินโดนีเซียเวลา 19 นาฬิกา 30 นาทีหรือว่า 1 ทุ่มครึ่งนะคะ รอลุ้นนะคะ รอบน็อกเอาท์เลย คือถ้าใครชนะเข้าสู่รอบชิงเลยนะคะ ถ้าใครแพ้ไปชิงอันดับ 3 เพื่อให้ได้เหรียญทองแดง และอันดับ 4 ก็จะไล่ลำดับลงไปค่ะ 3 นัดแรกที่ผ่านมานะคะ คะแนนของแต่ละประเทศเป็นอย่างไรบ้าง เริ่มจากกลุ่ม A นะคะ ประเทศไทยแข่งไป 3 นัด ชนะทั้ง 3 นัดนะคะ และนัดละ 3-0 ด้วย รวมเป็น 9 point ค่ะ อินโดนีเซียนะคะ แข่งไป 3 นัด ชนะ 2 นัด แพ้ 1 นัดนะคะ ได้ point ไป 6 point ค่ะ มาเลเซียนะคะ แข่งไป 3 นัด ชนะ 1 นัด แพ้ 2 นัด ได้ point ไป 3 point ค่ะ ส่วนพม่านะคะ แข่งไปทั้งหมด 3 นัด แพ้รวด 3 นัดนะคะ ไม่มี point เลยค่ะ มาที่กลุ่ม B ค่ะ อันดับที่ 1 เวียดนามค่ะ แข่ง 3 นัดนะคะ ชนะทั้ง 3 นัด 9 point เหมือนไทยเลยค่ะ ส่วนฟิลิปปินส์ค่ะ แข่ง 3 นัด ชนะ 2 นัด แพ้ 1 นัด นั่นก็คือแพ้เวียดนามค่ะ ได้มา 6 point สิงคโปร์นะคะ แข่ง 3 นัด ชนะ 1 นัด แพ้ไป 2 ค่ะ ได้ point มา 3 point ค่ะ และประเทศเจ้าบ้านประเทศกัมพูชา แข่งไป 3 นัด แพ้รวด 3 นัดค่ะ ได้ point ไม่ได้เลยค่ะ วันนี้ไทยต้องผ่านรอบรองชนะเลิศไปให้ได้นะคะ เพราะว่าก็อย่างที่บอกเหมือนน็อกเอาท์เลยค่ะ ถ้าใครชนะเลยก็เข้าสู่รอบชิงเลยนะคะ ไม่มีการแข่ง 2 นัดแล้วถึงจะเอาคะแนนมากที่สุดแล้วค่อยเข้าถึงรอบชิงไม่มีนะคะ ก็คือน็อกเอาท์เลย ดังนั้นวันนี้ไทยจะพบกับฟิลิปปินส์ค่ะ ไทยต้องเอาชนะฟิลิปปินส์ให้ได้เพื่อเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะคะ และอินโดนีเซียจะพบกับเวียดนามนะคะ อินโดนีเซียต้องชนะเวียดนามให้ได้ เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ ก็รอลุ้นนะคะว่าเวียดนามกับอินโดนีเซียใครชนะและจะได้เข้ารอบมาแข่งกับประเทศไทย นี่พูดในนามเข้าข้างประเทศไทยนะคะ ประเทศตนเองว่าประเทศไทยจะชนะฟิลิปปินส์และเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศป้องกันแชมป์ได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นย้ำคำเดิมค่ะ ลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆ ห้ามประมาทเด็ดขาด เพราะสิ่งที่เห็นได้ชัดในซีเกมปีนี้ เป็นการรวมตัวทีมชาติของแต่ละประเทศครั้งแรกนะคะ เป็นรายการแรกที่รวมตัวทีมชาติในทวีปในอาเซียนแบบนี้ พูดเลยว่าเป็นครั้งแรกนะคะ ในรายการซีเกม เราเห็นพัฒนาการของแต่ละทีมมากขึ้นนะคะ ถ้าพูดตรงๆ อย่างกัมพูชาอย่างพม่า ใช่ว่าไม่เห็นพัฒนาการนะคะ เห็นนะ เพราะพวกเขาสามารถเข้ามาส่งทีมเข้ามาแข่งขันกับประเทศ เพื่อนบ้านประเทศใกล้เคียงในระบบวอลเลย์บอลหญิงได้ แอดพูดเลยว่าพัฒนาการนะ คือแต่ละทีมพัฒนาการมากขึ้นนะคะ ดังนั้น ไม่ประมาทดีที่สุดค่ะอ่ะ วันนี้ไทยจะชนะฟิลิปปินส์ไหม และเวียดนามกับอินโดนีเซีย ใครจะชนะและเข้ารอบชิง แฟนๆคิดว่าอย่างไร ทายเซตกันมาด้วยดีกว่า ไทยจะได้กี่เซตกับฟิลิปปินส์หรือฟิลิปปินส์จะแย่งเซตไทยไปบ้าง เวียดนามจะ 3-0 กับอินโดไหม หรืออินโดจะ 3-0 กับเวียดนาม หรือจะได้เซตไปเท่าไหร่ ทายเซตกันมาด้วยดีกว่าค่ะ วันนี้ทีมไทยถ่ายทอดสดทาง True ID และช่อง 7 T Sport 7 นะคะ ใครมีทีวีดิจิตอลนะคะ ก็กดเลข 7 ได้เลยนะคะ ช่อง T Sport หรือว่าดูผ่านช่องทาง YouTube ก็ได้ค่ะ ถ่ายเยอะมากเลย รวมไปถึง Official ของทาง Cambodia ด้วยนะคะ ของทางเจ้าภาพ ถ่ายทางช่องทาง Facebook นะคะ Cambodia Sport ถ้าจะไม่ผิดนะ Cambodia Live Sport นะ เขาถ่ายทาง ช่องทางของเจ้าภาพด้วยนะคะแต่ไม่มีใครรู้นะคะ ดังนั้นไปติดตามใน Facebook และดูได้นะคะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งและคอมเมนต์เป็นกำลังใจทัพนักตบลูกยางสาวไทยในการคว้าแชมป์รายการซีเกมครั้งที่ 32 ณ ประเทศกัมพูชาด้วยค่ะอย่าลืมทายเซตใครชนะทายมาได้เลยค่ะ